อืม ชี้เอ่อชี้ชี้หน่อยครับเขาข้างหลังเนี่ยครับ
อ่าพี่แขวนไว้ตรงเบาะแล้ว
อ๋อแล้วก็เปิดเขาเปิดประตูอ้าออกเลยเหรอ
ใช่ เราไม่ได้เปิดประตูค่ะเราล็อกประตูเอาไว้
ล็อกล็อกไว้แล้วเขาทุบตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืม
คิดว่าเขาน่าจะทุบตรงนี้แล้วก็น่าจะหาอะไรคล้องเอาเพราะว่า เราเอาแขวนไว้ตรงเบาะด้านหลังคนขับ
อืม คือตังอยู่ในกระเป๋าไปพร้อมกระเป๋าเลยใช่ไหม
ไปพร้อมกระเป๋า
เรื่องอะไรครับ
อะไรนะคะ
มาถ่ายละครเรื่องอะไร
เป็นซีรีส์อะค่ะ
อ๋อซีรีส์
เออเพราะว่าไอ้นั่นไปเข้าห้องน้ำอืมใช่ ไม่ไม่ตอนเจอคือหนูขับออกไปพาพาน้องไปเข้าห้องน้ำคือประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนี่แหละ ไปก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีประมาณนี้
มีมีอะไรหายบ้างครับพี่
ก็มีกระเป๋าชาแนลค่ะสีดำอยู่ที่เจ็ดหมื่นหกพันบาทอะค่ะ
ราคาเท่าไหร่ และแล้วอะไร
ก็มีเงินสดในกระเป๋าประมาณเก้าหมื่นแปดพัน
แปดพัน
เก้าหมื่นแปดพันบาท
เก้าหมื่นแปดพัน
ใช่
อืมแล้วมาจอดพี่มาจอดทำอะไรตรงนี้ครับ
อ่าพาลูกมาถ่ายละคร
อ๋อมาถ่ายละครอะไรเนี่ยเหรอ อืม แล้วก็จอดทิ้งไว้ตรงเนี้ยเหรอครับ
อ่าไม่ค่ะทิ้งจอดทิ้งตรงนี้นะคะ
คนเข้าคน
ข้างใน
ทั้งวิ่งทั้งรถทั้ง
ด้านในใช่
อืม
มอเตอร์ไซค์ทั้งอะไรแบบเยอะแยะ